สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับใน รายวิชาพละศึกษานะครับ ครูก็จะมาสอนเกี่ยวเรื่องของ กายบริหารนะครับ มือเปล่าประกอบดนตรีนะครับ ซึ่งบอกว่าการทำกายบริหาร ประกอบดนตรี เป็นการออกกำลังกายที่นำท่ากายบริหารมือเปล่าประกอบดนตรีทำให้นักเรียนรู้สึกสนุกสนานรื่นเริงนะครับ และหลักในการนะครับปฏิบัตินะครับ ในการทำกายบริหารมือเปล่าประกอบดนตรีก็จะมีหลัก อยู่ 3 อย่างดังนี้นะครับคือ 1นะครับก็คือเริ่มจากท่าที่ง่ายไปหาท่าที่ยากนะครับ 2 เริ่มจากท่าที่เบาไปหาท่าที่หนักนะครับ และ 3 เริ่ม5ท่าให้ทุกส่วนของร่างกายนะครับได้เคลื่อนไหว นะครับ ซึ่งนะครับ หลักในการ ทำการบริหารมือเปล่าประกอบดนตรีที่เราจะทำกันก็มีอยู่ทั้งหมด 10 ท่านะครับ มีหมดอยู่ 10 ท่า แต่สำหรับนะครับในวันนี้ นะครับครูก็จะมาสอนนักเรียน3ท่าแรกก่อน นะครับ ซึ่ง3ท่าแรกก็จะเป็น 1 ท่าที่ 1 ก็คือ ท่า บริหารกล้ามเนื้อคอ นะครับ ท่าที่ 2 ก็คือท่าบริหารแขนนะครับ ท่าที่ 3 ก็คือท่าบริหารกล้ามเนื้อ ลำตัวด้านข้างนะครับ ซึ่งแต่ละท่าก็จะมีการปฏิบัติดังนี้นะครับ ให้เรียนดูนะครับในหนังสือ ประกอบไปด้วยนะครับ และให้เรียนฝึกทำตามแต่ละท่านะครับเริ่มจากท่าแรกก่อนนะครับนักเรียนคือท่าบริหารกล้ามเนื้อคอนะครับท่าเริ่มนะครับเรายืนตรงนะครับ เท้านะครับ แยก พอดีกับช่วงไหล่มือเท้าใส่มือเท้าเอวนะครับ ทุกท่านะครับนักเรียนให้จำไว้เลย ทุกท่านะครับนักเรียนจะเริ่มจากทางด้านซ้ายก่อนเสมอนะครับ โดยจะนับนะครับแต่ละท่าจะนับ 8 นะครับมาดูท่าที่ 1 นะครับนักเรียน เมื่อเรียนยืนเสร็จแล้วมือเท้าเอวนะครับ เท้าแยกระหว่างช่วงไหล่นะครับท่าที่ 1 นะครับคือท่าบริหารกล้ามเนื้อ คอนะครับ พร้อมแล้วเริ่มนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับนี่คือท่าที่1ก็คือท่าบริหารกล้ามเนื้อคอนะครับเราจะหันไปทางซ้ายแล้วนับ1หันกลับมาตรงนับนะครับ2หันมาทางขวานับ3นะครับอีกครั้งนะครับดูนะครับหันไปทางซ้ายนับ1หันมาตรงนับ2หันไปทางขวานับ3หันกลับมาตรงนับ4นะครับก้มลงนับ5ขึ้นหน้าตรงนับ6นะครับหันไปข้างหลังนับ7กลับมาท่าตรงนับ8นะครับนี่คือท่าที่1นะครับ มาดูอีกรอบนะครับก็คือแบบ ต่อเนื่องนะครับพร้อมนะครับเริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8นะครับนี่คือท่าที่1นะครับต่อไปท่าที่2นะครับนักเรียนก็คือท่าบริหารแขนนะครับ บริหารแขนนะครับก็จะเริ่มจากทางซ้ายก่อนเหมือนเดิมนะครับโดยท่าเตรียมพร้อมนะครับ ดูนะครับนักเรียนเริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8เห็นไหมครับท่าที่2คือท่าบริหารแขนนะครับโดยแขนเวลาเรียนยกให้แขนของนักเรียนนะครับ ขนานกับพื้นนะครับอย่ายกสูงเกินไปหรือยกต่ำเกินไปนะครับมันจะทำให้ดูไม่สวยงามนะครับให้เรียนยกขึ้นพอดีกับไหล่นะครับดูอีกครั้งท่าที่2นะครับท่าบริหารกล้ามเนื้อแขนนะครับเตรียมพร้อม เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8นะครับนี่คือท่าที่2นะครับท่าที่2ต่อไปท่าที่3ก็คือท่าบริหารกล้ามเนื้อ ลำตัวด้านข้างนะครับโดยท่าเริ่มก็คือมือเท้าเอวนะครับ เริ่มจากทางซ้ายก่อนเหมือนเดิมนะครับเตรียมพร้อมนะครับบิดตัวไปทางซ้ายนะครับนับ1นะครับเตรียมพร้อมเริ่ม1บิดมาตรงนับ2นะครับบิดไปทางขวานับ3กลับมาตรงนับ4นะครับบิดไปทางซ้ายนับ5นะครับบิดมาตรงนะครับนับ6บิดไปทางขวานับ7และกลับมาอยู่ท่าตรงนะครับนับ8นะครับมาดูอีกครั้งนะครับท่าบริหารกล้ามเนื้อลำตัวด้านข้างนะครับพร้อมนะครับเริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ นี่คือ 3 ท่าแรกนะครับ เมื่อนักเรียนทำได้ 3 ท่าแล้วนะครับ ให้นักเรียนลองฝึกตั้งแต่ท่าที่ 1 ถึงท่าที่ 3 แบบต่อเนื่องนะครับมาดูพร้อมกันเลยนะครับนักเรียนเตรียมพร้อม เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ เมื่อเรียนทำได้แล้วแต่ละท่าก็ให้เรียนฝึก 3 ท่าพร้อมกันนะครับ แล้วนะครับสัปดาห์หน้านะครับ เราก็จะมาฝึกในท่าที่ 4 ท่าที่ 5 ท่าที่ 6 นะครับสำหรับสัปดาห์นี้ครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ เมื่อเรียนดูเสร็จแล้วให้เรียนไปฝึกตามนะครับ ถ้าเรียนทำไม่ได้ให้เรียนเปิดหนังสือและดูตามหนังสือได้นะครับ สัปดาห์นี้ครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ให้เรียนไปฝึกทุกๆคนนะครับ ขอบคุณครับ